สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลย สวัสดีพี่น้องชาวลาว ทุกๆคนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทองนะครับวันนี้ ทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ มีรถแทรกเตอร์เข้ามานำเสนอพี่น้องนะครับมีรถเข้ามาใหม่มีรถเข้ามาเพิ่มเติมนะครับจำนวน2คันนะครับ คันแรกนะครับเป็นรถ L4708 นะครับคูโบต้า47แรงนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี55นะครับสภาพยางนี่ยางหน้าสวยยางหลังอยู่ประมาณ 70% นะครับ สีสันนะครับสีสันดูสวยงาม กระจังหน้ามีรอย กระแทกเข้าไปนะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็มี ผุอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นี่เดี๋ยวทางร้านเก็บงานให้นะครับ ส่วน เบาะนี่เป็นเบาะใหม่แล้วนะครับ ผานนะครับเป็นผานใหม่นะครับเป็นผานใหม่ของ SPK นะครับใบ24ผาน5นะครับ จุดรั่วซึมนะครับจุดรั่วซึมด้านหลังนี่ไม่มีนะครับด้านหลังสองข้างไม่มีเลยนะครับ ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้า ก็ไม่มีนะครับด้านหน้าก็ไม่มี นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ หลังคาสวยนะครับหลังคาสวยอยู่นะครับ คันนี้ราคาขายนะครับผมขายอยู่ที่328,000 บาทนะครับ328,000 บาท ฟรีดาวน์นะครับพี่น้องฟรีดาวน์พี่น้องท่านไหนที่สนใจจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับ ต่อไปนะครับคันนี้เป็น L3608 นะครับ เป็น36แรงนะครับ ยางนี่ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับอุปกรณ์นี่หน้าหลังเหมือนกันนะครับเป็นตาช้างนะครับหน้าหลังเหมือนกันตาช้างเครื่องดีเหมือนกันนะครับหลังคานี่เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลังคาทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่จะใส่เป็นของคูโบต้าให้ นะครับ ผานหลังก็เป็นผานพวน DH 226D นะครับตรงนี้มีรอยดามนะครับมีรอยดามเดี๋ยวทางร้านแก้ไขตรงนี้ให้นะครับทางร้านจะเอาออกนะครับเราก็เชื่อมให้มันสวยๆนะครับเป็นผานพวน6ใบนะครับผานพวน6ใบ จุดรั่วซึมไม่มีนะครับจุดรั่วซึมนี่ทางร้านเก็บให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนไฟระบบไฟนี่ทางร้านก็เช็คให้ใหม่ ทั้งคันเหมือนกันนะครับจุดรั่วซึมนี่ทางร้านเก็บให้นะครับ ก็คือเน้นที่รถสวยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สภาพเครื่องไม่มีไอนะครับยางสวย4เส้นนะครับราคาขาย อยู่ที่228,000 บาทนะครับ228,000 บาทรถเครื่องดีทั้ง2คันนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบดันให้พี่น้องดูนะครับแล้วก็จะลองเอาไปไถให้พี่น้องดูนะครับเครื่องดีควันไม่มีขาว นะครับ รถนิ่มๆนะครับ47นิ่มนะครับ36 36นี่ มีลูกปืนท้ายหอนนะครับเดี๋ยวทางร้าน เปลี่ยนลูกปืนท้ายให้นะครับแก้ไขตรงจุดหอนให้นะครับส่วนยางสวยนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันเบาะของ36นี่มีขาดอยู่นะครับ เบาะนี่ตามสภาพนะครับเบาะไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับผมเปลี่ยนรายละเอียดที่มันจะเปลี่ยนยากๆให้นะครับส่วนเบาะนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเบาะ ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ครับเบาะเพราะว่าเบาะใหม่นี้แพงเบาะของคูโบต้าแพงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ทดสอบ ระบบกันหน่อยนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับเครื่องเงียบ ครับนิ่มนิ่มทุกระบบเลย นะครับ คันนี้ก็เครื่องดีเหมือนกันนะครับ เครื่องไม่มีไอทั้งสองคันนะครับส่วนคันหน้าที่มันโยกนะครับทางร้านเนี่ยแก้ไขให้นะครับ เฟืองท้ายมีหอนนิดนึงนะครับเดี๋ยวทางร้านแก้ไข เปลี่ยนลูกปืนให้นะครับเดี๋ยวทางร้านดูแลให้ตรงนี้นะครับระบบไฟทางร้านเช็คให้ใหม่ ทั้งสองคันนะครับ ระบบไฟ นะครับ ทางร้านจะมีเพิ่ม เติมสปอตไลท์ให้นะครับ พี่น้องชอบคันไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ รถพร้อมใช้งานทั้งสองคันระบบโฟทำงานปกตินะครับเครื่องดีควันไม่มีขาวนะครับ คัน36ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับคัน47ยางหน้าสวยยางหลังอยู่ 70% นะครับ นิ่มทุกระบบเลยคัน47คันนี้นะครับพี่น้องท่านไหนที่ตามหา47อยู่มาทดลองขับกันได้นะครับ46ก็ไม่แพ้ใครนะครับ46ก็ถือว่าผ่านแรงดีนะครับแต่จะมีหอนตรงหอนี่ทางร้านเก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ พี่น้องมาทดลองขับได้นะครับมาทดลองขับได้ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์บ้านหนองกวางทองนะครับ ร้านของเราอยู่กลางทุ่งเลยนะครับพี่น้องเปิด GPS มานะครับจะได้ ไม่หลงทางนะครับตอนนี้นี่ รอบๆด้านนี่ รอบๆด้านนี่เป็นนี่หมดแล้วนะครับ ลาดยางหมดแล้ว นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ47แรงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฟรีดาวผมจัดให้ฟรีดาวทั้งสองคันนะครับเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขการผ่อนชำระก็คือส่งเป็นรายเดือนนะครับส่งเป็นรายเดือน ส่งได้สูงสุดนี่72งวดนะครับ6ปีนะครับขั้นต่ำส่ง2ปีขึ้นไปนะครับส่ง2ปีขึ้นไปจัดให้ฟรีดาวทั้ง2คันนะครับพี่น้องชอบคันไหนก็สอบถามได้นะครับชอบ36ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับพี่น้องบันทึกเบอร์แล้วก็โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ จัดได้ทั่วไทยนะครับพี่น้องจัดได้ทั่วไทยผมส่งให้ฟรี200กิโลนะครับหลังจาก200กิโลขึ้นไปนี่คิดกิโลละ22บาทนะครับคิดกิโลละ22บาท ก็เงื่อนไขนะครับพี่น้องต้องมีมัดจำกับทางร้านนะครับเงินมัดจำนี้จะเป็นในส่วนของการโอนนะครับ คือรถแต่ละคันนี่ผมต้องโอนเป็นชื่อของลูกค้านะครับผมต้องโอนเป็นชื่อของลูกค้าแล้วก็เป็นชื่อของไฟแนนซ์นะครับพี่น้องจะต้องจ่ายค่าโอน 8,000 บาทนะครับผมเป็นคนไปโอนให้พี่น้องเสร็จแล้วโอนเสร็จผมจะส่งรถให้นะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือว่าถ้าเกิดพี่น้องจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับผมคืนเงินให้แต่ถ้าเกิดพี่น้องยกเลิกเองนะครับ ยกเลิกเองนี่ผมไม่ได้คืนมัดจำให้นะครับพี่น้องฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องจะได้เข้าใจนะครับ พี่น้องจะยกเลิก ได้ ก็คือว่าไฟแนนซ์ ไม่ผ่านนะครับไฟแนนซ์เขาบอกว่าไม่ผ่านผมคืนเงินให้นะครับเสร็จแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเอกสาร ระบบไฟแนนซ์ผ่านหมดแล้วพี่น้องไม่มีสิทธิ์ยกเลิกนะครับไม่มีสิทธิ์ยกเลิก นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปไถนาให้ดูหน่อยเสร็จจากการดูขั้นตอนของการดันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู การไถหน่อยนะครับว่าการไถนี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการไถหน่อย นะครับ <coughs> คัน47แรงนี่เป็นผานใหม่เลยนะครับเป็นผาน5นะครับส่วน36แรงนี่เป็นผานของตาช้างนะครับเป็นผานตาช้าง เป็นผาน6ตาช้างนะครับ ระบบโฟนะครับระบบโฟปกติเลยนะครับพี่น้องระบบโฟปกตินะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอควันไม่ขาวนะครับน้ำไม่ดัน นะครับ นะครับพี่น้องสนใจนะครับ47แรง 328,000 บาทนะครับจัดฟรีให้เลยไฟนะครับฟรีดาวให้นะครับ36แรง 228,000 บาทนะครับ ฟรีดาวเหมือนกันนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้จัดได้ทั่วไทยนะครับ พี่น้องอยู่ที่ไหนก็จัดได้ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับพี่น้องซื้อได้ทุกอาชีพนะครับพี่น้องมีเงินดาว ก็ ราคามันก็ลดลงไปอีกนะครับเราก็ส่งได้ถูกพี่น้องมีรถเก่านะครับไม่ได้ใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้เรามาตีเทิร์นกันได้นะครับมาตีเทิร์นกันได้นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับสนใจจริงๆก็มัดจำไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่น้องจะไม่ทันนะครับรถดีรถสวยนะครับพี่น้อง มาทดลองขับได้นะครับ36ก็ราคาเบาๆนะครับพี่น้อง ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับ36แรง นะครับ รถของเราอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่น้อง ชอบ 47 ชอบ 36 ก็สอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าพี่น้องอยากได้ 34 นะครับ34 ก็มีนะครับ34 มีอยู่ 2 คันนะครับแชมป์ตอนนี้แชมป์พรุ่งนี้น่าจะจบแล้วนะครับแชมป์นี่ทางร้านเก็บงานเรียบร้อยแล้วพี่น้องท่านไหนที่หาแชมป์อยู่ ติดต่อสอบถามเข้ามาด่วนเลยนะครับ แชมป์เดี๋ยวผมรีวิวแชมป์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับจะมารีวิวให้พี่น้องดูแบบนี้ ทุกคลิปนะครับ พี่น้อง จะได้ มั่นใจในเวลาเอาไปใช้งานนะครับว่ารถของเรามันทำงานได้จริงนะครับระบบโฟทำงานปกตินะครับ เครื่องไม่ควันไม่ขาวนะครับน้ำไม่ดันนะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้กับพี่น้อง แต่ระบบของเหลวนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับพี่น้องผมไม่ได้เปลี่ยนบอกพี่น้องไว้ด้วยว่าผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารถที่ร้านมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับพอเราไปเปลี่ยนเนี่ย ตะกอนมัน ไม่ออกนะครับพี่น้องตะกอนมันก็ยังตกค้างอยู่พอผมเติมของใหม่เข้าไปปุ๊บ พอพี่น้องไปใช้งานตะกอน มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมครับพอมันขึ้นมาเหมือนเดิมทำให้น้ำมันที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่ๆนี่มันดำเหมือนเดิม นั่นแหละปัญหาที่ผมถึงไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ดีเราต้องเอารถไปทำงานก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้เครื่องมันร้อนก่อนนะครับเราค่อยมาเปลี่ยนอันนั้นเครื่องยนต์สะอาดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอฝากพี่น้องไว้นะครับพี่น้องท่านไหนที่หาแทรกเตอร์อยู่นะครับหรือมีญาติพี่น้องที่หาแทรกเตอร์อยู่ก็ ฝากแนะนำให้ด้วยนะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับวันนี้ แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ